สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมมาอยู่ใน Mobile Legends
ROV
<laughs> กูก็ติดปาก <laughs> สวัสดีครับผมมาอยู่ใน ROV นะครับหรือ Realms of valor นะครับผมเอาเป็นว่าเราไปเล่นกันเลยครับไม่ต้องพูดมากนะครับผมอยู่กับพี่ปอนโอริโอนะครับผมแล้วก็บิชามอนเช่นเดิมนะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน
มันต้องอยู่ทุก part
ก็
อยู่กันตลอดอะแก๊งเนี้ย
วันนี้เราจะแพ้หรือจะชนะนะครับผมนอกเกมพวกผมไป warm กันแล้วใช่ไหม
ครับ
ครับ
เป็นไงชนะไหม
โอ้ยชนะ
ชนะชิวๆอ่ะ
ชิวๆคือแบบชิวๆเลยแต่แบบพอ
ชิวๆครับชิว
cast ปั๊บแม่งแพ้แบบชิวๆเลย
ๆพูดซะน่าสงสาร
<laughs> ทุกรอบอ่ะ
ประจำไง
เวลาแค่เดี๋ยวดูครั้งนี้นะครับว่าถ้าเราแพ้มันจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
มาดูกันว่าจะแพ้หรือจะชนะ
ใช่
ใช่แย้ว
แม่นแล้ว
ตัวอะไรครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
บิชามอนเล่นไอยอนนะฮะ
เออ หย่อนหย่อน
ยอน
สวัสดีกันหย่อนด้วยนะไม่ได้เล่นนานนะ
ครับ
ปอนเล่นตัวอะไร
น่าจะเล่นฟานเฮลซิงนะ
วานเฮลซิงเหรอ
มาเป็นเลสซิ่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูลองเปลี่ยนแนวมั่ง เอาเป็นตัวนี้ครับ
เอ้ย
ไวกิ้ง
ไวกิ้ง
ไวกิ้งไวกิ้ง
อืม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 
จำได้ว่า part ไหนกูก็เล่นไวกิ้งนี่แหละ <laughs> แต่เล่นซ้ำไม่เป็นไรนะครับ แต่ครั้งนั้นมันไม่ค่อยมีบทไงแต่ครั้งนี้พยายามจะเล่นให้มีบทแล้วกันนะ
ใช่ใช่
มาครับปั่นไปบนพี่เลย
เออ
เอ๊ะอย่าให้พี่โซโล่คนเดียวสิ
<laughs>
ชอบให้พี่โซโล่ก็ไม่บอก
เอ้ยไอ
ไอ้นี่มาไหมสัตว์สานิด
ซานิส ซานิส
ไปแล้วไปละ
โอเคไปละไปละซานิสโอ้
อาจจะแวะมา
ซานิส
ไปก่อน
เฉย
ฟาร์ม
แล้ว
แวะมาส่ง
ซา
ซานิสฟาร์ม
หน้าปากซอยแล้วกลับนะฮะ
ซานิสฟาร์ม มันข้างล่างมันฟาร์มไม่ได้เหรอวะ
ฟาร์มได้แต่ช้า
เอ้าแล้วซานิส เฮ้ย
skill แรกแล้วกูลืม
เออ
พุ่งไปโอเคจำได้ละ
อ๋อจำได้แล้วปอเคยเล่นตัวนี้จริงด้วย
เคยเล่นแล้ว แต่ตอนนั้นผมไม่ค่อยมีบทก็ชนะแล้วครับชนะหรือแพ้วะ
แพ้
ชนะเอ้ยชนะ
ชนะไม่ใช่เหรอ
ชนะไม่ใช่เหรอ
เห็นแพ้นะ
ชนะเอ้ยแพ้เหรอแพ้เหรอวะ
ไม่รู้ครับช่างมันครับ
ไม่รู้ช่างมันเถอะพอไปย้อนดูเอา
เอ้ย ชึบ
ไอ้นี่
เฮ้ยไอ้ซ้าย
กูไร
เออ
โอ้ยโอ้เจ็บเจ็บ
เออข้างบนเจอไอ้
ไอยอน
หย่อนหย่อนกับเวทเว้ย เปาะทั้งคู่ แล้วก็ skill แรงคู่ แต่ไอ้ทราย skill แรกๆมันไม่แรงใช่ไหม
ทรายมันเอาไว้แบบนี้อย่างเดียว
ดันดันยก
แบบว่ารบกวนฝั่งศัตรูเพื่อให้แบบว่าฝั่งตัวเองแบบว่า นั่นแหละอันนี้ขึ้นอ่ะ
มีสิทธิ์การสู้ที่สมดุลขึ้น
เนี่ยมันจะรบกวนแบบให้ศัตรูแบบว่า รบกวนศัตรูเอาง่ายๆส่วนมากจะได้ assist ทรายอ่ะถ้าเราเล่นอ่ะ
โอเค
มันไม่ค่อยได้ kill หรอก
เออ โคตรเกลียดเลย
ไว้ assist เพื่อนอย่างเดียว
แต่ถ้าสมมติหลังๆนี่ซ้ายมันโคตรแรงเลย
เอ้ยไม่แรงเท่าไหร่นะยกเว้น ulti มันแบบว่าโคตรเกลียดอ่ะมันทำให้เราชะลอด้วยแล้วก็เลือดก็ลด
skill ไอ้นี่ด้วยไอ้ที่มันพื้นมือพุ่งมาจากพื้นอ่ะเพราะว่าหลังๆแรงมากเลยนะ
ก็แรงนะ
เออแรงเลยอะ
แบบยกทีนี่แบบแม่งตามมาตึม
โคตรเกลียด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลนล่างนี่ถือว่าทำดีอยู่
แต่เลนบนนี่ยากอยู่เลยครับผม เฮียกูไม่ค่อยถนัดแบบ
โอ๊ยโอ๊ยแหลก
กูไม่ค่อยถนัดแบบว่าตัวมันตีไกลแล้วเราตีใกล้กูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มันต้องตีใกล้นะ
เออต้องตีใกล้คู่หรือตีไกลคู่อะไรประมาณนี้เออมันจะ
อ่ะมันก็ตีไกลไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่กูไง
อ๋อ
กูหมายถึงกูไง มึงชอบงงอะไรวะชอบงงในเรื่องที่ไม่ควรงง
อ๋อ ทำไมข้าง
ผมขอไปเอาเลือดกันนะครับ
บนไม่ค่อยมีนี่เลยมีอะไร
ก่อนที่เลือดผมจะหมด แอบป่า
ข้างหน้าไหวเปล่า
โดนมาแล้วไวกิ้งครับโอ้โหฝั่งมันนะฮะ ไล่เลยสัตว์
อ๋อ เฮ้ยไม่มีวาร์ปด้วย แต่ใครสั่นไหว
ฟานเฮลซิงตามหลังกูมาหน่อยก็ดีนะครับอย่าให้กูบุกคนเดียว
โอ้ เมื่อกี้มันโด
มึงตัวตีไกลมึงลืมหรือเปล่า
นไอ้เนี่ยมันโดนมือ มือสาย
มือสั่น
เฮ้ย
ว้าวอันตี้
ติมาแล้วเหรอ
เออ
ของพี่ยังไม่มาเลยวะ
สงสัยที่บังค่าคลิปได้เยอะ
มา ขอจะเอาอันติ
ยอ
เตรียมบุกนะปันอย่าพี่ยาเสียสละชีวิต
เออ
เพราะว่าพี่เล่นสายนี้ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว
โอ้ย อืม
โอ้โห
เอาเด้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 
โดนลุม โดนลุม
อืมอืม
โดนลุม
เออ
อืม
ไอสัตว์เผลอเขาป้อมเฮีย
โอ้โห
มันมี ป้อมไม่ตีอะบอมันมีป้อมไม่ตี
เอาดิจัดการดิจัดการดิ
เฮ้ยแม่งตีไม่ได้
แล้วก็ไม่บอกแต่ทีแรกกูไม่มีป้อมไม่ตี
ไม่มีป้อมไม่ตีคือ
เออว่ามีป้อมไม่ตีเออเฮียกูเมาละ กูลองอ้อมหลังมันดิ
สเต็ปไม้สเต็ปไม้ เฮ้ ช่องว่างช่องว่างระหว่างป้อม
ไหนวะ
ไปละมั่ง
หายไปไหน
เออป่าเปล่า
ไม่มีสงสัยวาร์ปกลับไปแล้ว
เออ คงกลับไปแล้วเหรอ
โอ้ยมีแหลกแหลก
เออแหลกเหมือนกัน
<laughs> มีแหลกมีแหลกนิดหน่อย <laughs> มีแชมมอนเป็นไงครับเหตุการณ์ด้านนั้น
เป็นเรื่องธรรมดาของเกมโมบ้า
ก็ กูตายรัวๆเลยครับจังหวะนี้
เอาตายรัวๆมึงเล่นตัวอะไร
เรียกว่า
หย่อนหย่อน
อ่อนให้ก่อนนะ
แหมอ่อนให้ก่อนอีกแล้วนะครับ
ตัวธนูอย่าแจก
ตัว <laughs> ตัวธนูจะแจก <laughs> พี่แชมมอนครับ
ครับ
พี่ชามอนครับเขาบอกแล้วนะครับว่าอย่าแจก
เขาบอกมาแล้วนะครับว่าจะแจกครับ มึงจะพูดตามกูไม่ป่อนไอ้สัตว์
ก็แต่สงสาร
อะไรเหรอ
พี่กูบอกว่าอ่อนให้ใช่ไหม
เอออ่อนให้ฮะ
นี่เขาเรียกว่าผู้เล่นที่ดีนะครับ
เล่นที่ดีครับ
ที่แบบว่าอ่อนให้ฝั่งศัตรูก่อน
เดี๋ยวศัตรู
แล้วค่อยเอาจริงทีหลังฮะ
อ๋
เราค่อยเก็บ
อ
โอ้ย
ดอกเบี้ยทีเดียวเลย
โอ้ยนั่นไงกูไม่น่าเสี่ยงเลย เฮ้ยปันน่ะไอ้ยอนน่ะเฮ้ยมาแล้วถอยไปก่อนถอยไปก่อน
แม่งมันไม่มีวิ่งด้วย
<laughs>
กูก็ไม่เข้าใจเพื่อนนะว่าทำไมไม่มาหากู
เพราะอะไรเนี่ยหรือเพราะมันขี้เกียจไง
เฮ้ยมึงเลิกฟาร์มได้แล้วเพื่อน
ซานิดเอ้าซานิดกลับบ้านไม่ซานิด
ผมขอพิมพ์กันนะฮะ
ซานิดครับ
ไปช่วยเพื่อนดิ อย่ามัว ฟาร์ม
โอ้โหอย่ามัวลิ้น
อย่ามัวฟาร์มไอสัตว์เกมอันนี้มันไม่ใช่เกมทำสวนมึงจะฟาร์มทำเหี้ยอะไรนักหนา
ค่ะ
<laughs> แต่เย็นเดี๋ยวหัวร้อน
<laughs> ถ้าจะฟาร์มแนะนำให้ไปเล่น Stardew Valley นะฮะ
นั่นแหละฮะ
<laughs> คุณก็จะได้เล่นฟาร์มอย่างเต็มที่นะครับ ดูดิแบบถ้าฟาร์มแบบมีเหตุผลหน่อยก็ยังดีนะแต่นี่คือมันฟาร์มแบบหัวปักหัวปั๊มแบบไม่มาช่วยเพื่อนอะไรเลยเพื่อน1 ต่อ 2มันจะไปนี่ได้ไงวะเพราะว่าพวกผมก็ไม่ได้เก่งแบบ
ใช่ใช่
ระดับปรมาจารย์
ใช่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 ด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้
ตีไอ้คองแล้วมันได้แล้วมีใครรู้ไหม
ตายห่าครับผม
อุ้ยเฮียอะไรวะฟ้าแลบเมื่อกี้
อะไรวะ ฟ้าแลบในเกมที่หายแล้ว
แม่งเลยฝนมันก็ไม่ตกเสือกฟ้าแลบ เร็วปานเร็ว
<laughs>
เอาปอรู้ไหมค่าไอ้คองแล้วมันได้อะไร
ข้างล่างมันเยอะจริงๆเลย
ไม่รู้
เกมนี้ยังไม่เคยฆ่าคองเลย
อ่ะข้างบนว่าไงเฮ้ย
ไอ้ข้างล่างข้างบนกำลังทำอาชีพอยู่
บนกำลังเอ็นป้อมอยู่
ใช่ใช่
ข้างบนมีตัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวมันก็เดินมา
เดี๋ยวมันก็เดินไปไม่ต้องห่วง
มันอยู่ตั้งคนละโลกกันเลย
โอ้มันวิ่งมาได้ไม่ต้องห่วง วิ่งมาระยะห่างถึง3 กิโลเมตร
พวกมึงอาการด้านล่างไว้ก่อนการ
โอเค
เลนอื่นไว้ก่อนน่ะ
โอ้เพื่อนไม่อยู่คนนึงอ่ะรู้สึกลำบากไงไม่รู้
ใครวะ
เห็นไหมยืนอยู่บ้านนะ
เอ้ย
มาเร็ว
ไม่ทำมาหากินเลย
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอ้ยไม่ตายไอ้หย่อนไม่ตาย
โอ้ยเฮียมาเยอะมาเยอะ มาเฟียไม่กลัวกูกลัวมาเยอะ
เอาบอสถอยไปเลย
ไอยอน
เอ้ยนั่นแหละอย่างน้อยได้หย่อนก็ยังดี
โอ้ย
เออนั่นแหละเอ้าแม่งติดโดนทรายป่าวะเมื่อกี้ไม่โดนทรายแล้วมันแข็ง
เอออย่าเพิ่งมา
โคตรลอยฟ้าเอ้ยแม่งลอยฟ้าสองตัวเลยด้วยว่ะ
อย่าเพิ่งมา ไอ้สัตว์อย่าเพิ่งมา
ลอยฟ้าอีกแล้ว
เฮ้ยก๊อฟช่วยก็ได้
โอ้ อะไรเยอะแยะวะ
โคตรน่า
โอ้
สโลแล้ว
สงสาร
โอ้
สโลแล้ว
โอ้
ถอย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 
โอ้ จะหายใจคว่ำ
ขอใจความเป็นไงวะ
ใจคว่ำก็เหมือนเราคว่ำอ่ะ
อีกแล้วเลย
โอ้โห
เออไอ้เฮียไปโดนใครเลยสัตว์เอ้ยเฮียกูเสร็จกูไม่น่ามาเลยเฮียเอ้ยสัตว์ ไม่น่ามาเลย
เออ
เอา ไม่น่ามาจริงด้วย
กูบ่นน้ำมาเลย
เอ้ยแล้ว
นี่ไงครับแคสปุ๊บ
เป็นอย่างนี้ไงคือเวลาแคส
เออมันเป็นอย่างนี้ตลอดอะคือมันเป็นอะไรของมันวะเวลาผมแคสคือผม
เวลานอกคือนอกรอบแบบคือโหดมากแต่พอ cast ปั๊บนี่แบบโอ้โหอย่างกากให้ดู
เออนอกรอบนี่แบบโหดมาก
ใครเล่นวะอยาก
เลย
เออ
รู้เลยว่าใครเล่น
แม่ง
เอ้าตายเหมือนกัน
ทำไมเขาต้องแกล้งเราอย่างนี้
ทำไมจะไม่ได้ทำอย่างนี้
อ้าวฟังเราหลุดคนหนึ่งเหรอ
ใช่ถ้าอย่างเงี้ย
ใครวะ
นี่ไงแม่ง
แหละฮะ
นี่ไงชอบมีคนแบบว่า
ไอที่มันบอกว่าเอา
จะแจกอะ
อปัจจะปะเนี่ยอปัจจะไอที่มันบอกว่าอย่าแจกใช่ไหม ไอเวทมนต์
เอ้ยมันก็ไม่หลุดหรือว่าใครบังคับตัวมัน
อาจจะมีใครบังคับก็เป็นได้
มีบอทบังคับอ่ะ
น่าจะ หรือไม่ก็เพิ่งมานะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ถ้าเพิ่งมาก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเลนกลางแน่นอนครับ อันนี้แม่งเดินอย่างหลง
เฮ้ยพุ่งไปไหนเร็วเร็วปันมี skill ที่แบบว่าไอ้กูมี skill นี่ดิปล่อยนี่หน่อยดิ
ปล่อยอะไรอ่ะ
ปล่อยไอ้วงกลมใหม่เฮียที่มันทำให้มันโดนธนูอ่ะ
มึงดูมันดิไอ้เฮียวิ่งไล่กูเนี่ย
เฮ้ยกูมันล่าถอยไปแล้วเพราะมันขี้เกียจวิ่งตามกูวิ่งเร็วไม่ต้องห่วง ไปช่วยแล้ว
แทงหน่อย
โอ้โหย
แทงได้ก็แทงหน่อย
โอ้ย กูตายแน่เลยไอ้เฮียกูตายแน่เลยกูตายแน่เลยปัน
เอ้ย
เซน
เฮ้ยนี่จะตายแล้ว
เซน
โอ้
ไอ้กบเอาให้ได้ไว้เพื่อนนั่นแหละเออ
เออนั่นแหละกุ๊บ
ถอยมาก่อนเลย
วิ่งมาวิ่งมา
เดี๋ยวสมทบ
ตามมัน
เอ้ยถอยถอยเอ้ยเอ้ยมัน
ทุน
มึงไม่ต่อแล้ว
ต่อได้ปะ ต่ออยู่เนี่ยต่ออยู่ต่ออยู่
ไอ้เฮียได้วิ่งหนีเลยปันอะใส่ปุ๊บหัวใส่ปุ๊บนี่หัวหันกลับบ้านเลยเฮีย
เมื่อกี้ แหมจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
<laughs> ยูเทิร์นยูเทิร์นไม่
เออ
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่2-1อ่ะ2-1เลย
รู้จักเหรอ เฮ้ยยุบ
ไอ้เหี้ย
ยา
เฮ้ยเอาเร็วเร็วอีกนิดเดียวเองนั่นแหละเออจัดไป
เอ้ยนั่นแหละเอ้ยมันมีป้อมไม่ตีตีป้อมก่อนแป๊บนึง
เออตีป้อมเลยตีป้อมเดี๋ยวกูมาบนก่อน
โอเคหนี
เฮ้ยโดนลุม
โอ้
อ๋อ
แล้ว
เฮ้ยลุมดิลุมดิโอ้มาขนาดนี้
มันมาสองมันมาสองเหมือนกันระวังนะเว้ย
เอ้ยเอ้ย
มาขนาดนี้เอ้ยวิ่งหนีก่อนเลยอ่ะโหสุดยอด
อ๋อ ผมโดนพิษครับ
โอ้
มันคือการยูเทิร์นเว้ยไม่ได้วิ่งหนี
เอาแต่วิ่งหนีไหนๆก็จะตายแล้วไม่ทำ damage ให้เพื่อนวะไม่เข้าใจ
โหกุ๊บกูไม่เข้าใจมันไม่ได้วิ่งหนีมันเดินหนีเว้ย
อันนี้มันเป็นเกม MOBA นะฮะไม่ได้เกมวิ่งได้จับนะครับผมจะวิ่งหนีอย่างเดียว
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
กูบอกมึงนั่นแหละครับ
<laughs> อ้าวแล้ว
กูบอกมึงอะไรมึงจะวิ่งหนีพี่อะไรฮะ
มึงจะใช่แล้วใช่แล้วอะไรกูบอกมึงอะ
เฮ้ยเอาเว้ย
พระเจ้า
เอาไงครับตอนนี้
บักพิษบักพิษ
เออถ้าโดนอันติมีปะวะ
โอ้ยกูกลับก่อนดีกว่ากูเจ็บ
โอ้โห
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดตัวตีใกล้นะครับคือถนัดสายเวทมากกว่าชอบเล่นเวท
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นตัวพวกนี้เล่นไม่ค่อยไหว
เฮ้ยมันมีคนแหลมมาในป้อมอ่ะ
อึบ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 เออนั่นแหละ
มึงมายืนอะไรกันตรงข้างกำแพง
โอ้ยแม่ง อ้า ตายเลย
อะไรวะ
ตายว่ะ
ทำประโยชน์
มันโดนทรายอ่ะมันโดนทรายแล้วก็โดนพิษอ่ะ
ทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมบ้างเนี่ย
มันก็ตายอย่างรวดเร็วเลย
คนกระจอกก็อย่างเงี้ยแหละชอบแก้ตัวไปเรื่อย
มันมาเยอะว่ะ
ลองไปดู replay ไหมครับ
มาเฟียไม่กลัวกูกลัวมาโคตรเยอะ
มาเยอะไม่ได้ต้องมาโคตรเยอะ
ไปละเข้าบ้านดีกว่า เต็มเลยอ่ะข้างบนอ่ะ จะไม่มีใครสมทบ
สมทบทุน
เล่นแทงเล่นเทิงให้หน่อยเหรอ
พอดีบ่มีสปอนเซอร์ครับเลยไม่มีใครสมทบทุนได้สมทบทุน เข้าใจปะ
ไอ้สัตว์
พูดเบาเบาไอ้เหี้ย
มันพูดไม่ถูกก็ต้องพูดเบาแก้ผิดไว้ก่อน
เฮ้ย ยอน ไอยอน
หย่อนเหรอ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 
มาเป็นยอนไอ้
เร็ว
หย่อนเหรอหย่อนเหรอ
สัตว์ ทำไมล่ะ
เอ้ยเอ้ยอ้าโอ้พิษแม่งอย่างแรง
โอ้ คนเหรอจังหวะเนี้ยคนเหรอ คนเหรอพ่อ
เอ
วิ่งเอาแต่วิ่งหนีอะใครวะ
้ย
ไอ้พิษอะไอ้พิษไอ้พิษ ไอ้พิษ
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้พิษ
เอ้ย
ไอ้ทิศ
เอ
ไอพิษไอพิษ
อจังซ่าน แทนแม่งเยอะไอ้สัส
เฮ้ยฝั่งมันตายสี่เลยวะ
เออ
เฮ้ยเราต้องตีต้อนกลับแล้ว
นั่นไงป้อมกลางน่าจะได้มั้งเนี่ยเอ้ยได้ปะวะ
เร็วงานนี้เอากลับเลยเร็ว
วิ่งวิ่ง
ตีต้อนตีต้อน
วิ่ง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 
โต้กลับการโต้กลับ เฮ้ยมันทันปะวะ
ผ่าน
ทันเหรอ
คลิปใหญ่เอ้ยคลิปชุดใหญ่อยู่เนี่ย
คลิปคลิปมันน่าจะสองชุดรวมกันใช่ไหม โต้กลับ
โตกลับโตกลับ
โต้กลับโต้กลับ
เยอะเยอะ
ถอยกลับถอย
กูอะไ
ถ
กลับ
ร
อยกลับถอยกลับ
ถอยกลับถอยกลับ เอ้ย ใครวะเอาพิษกำลังอยู่ในอันตราย
จัดมันจัดมันจัดมัน
เอาดิ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
จัดมัน ไอ้เหี้ย
โอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่ง
อ้า
เฮ้ย
โอ้ย
มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันมาคนเดียวอ่ะเฮ้ย
มันมาสองมันมาสองเอ้ยมันมาสามอีกแล้วโอ้ยพิษอ้าตายชัวร์โอ้ย
เฮ้ยพิษ
นี่ไงไม่ยอ
เกลียดพิษว่ะ
มทำ
กูตายแน่
ไม่ยอมทำไปโอ้ยเหี้ย
แล้วก็ไม่ต่างกันเว้ย
ไม่ยอมทำประโยชน์ให้เพื่อนอ่ะโอ้เอาแต่วิ่งหนีเมื่อกี้เห็นเดินหันไปหาบ้านก่อนเลย
โหดู
เห็นตลอดเลย
มึงอย่าเพิ่งคิดถึงบ้านดิเฮียเวลาบวกอะ
โอ้โห พอดีอยู่ที่ห่างไกล
ช่วยเพื่อนมั่งเราถึงเราจะตายเราก็ต้องตีช่วยสักครั้งหนึ่งก็ยังดี
ตีช่วยไปเลย
มันก็ตีช่วยอยู่
ไหนๆก็จะ
สัตว์
นะ
ไหนๆก็ตายแล้วอ่ะจะตายรู้ตัวเองว่าจะตายไม่ต้องแบบเดินกลับบ้านหรอกไม่สำคัญ
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมารักษาชีวิตหรอก ช่วยเพื่อนมาจะพลิกเกมมาก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ ใช่
เกมเผ็ด
อะไรของมึงวะเกมเผ็ด
พลิกเกม เอา
ช่วยหาหน่อยครับคุณผู้ชมครับผมรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังนิ่งกันอยู่ โอเค จากการเฮียหย่อนกันเลยเนี่ยไอหย่อนแม่ง
อ่ะ รีบๆเคลียร์งานให้เสร็จ
อุ้ย
เราจะได้ไปที่อื่นดูตรงกลางสิ ดูตรงกลางนั่นสิ สุดยอดไปเลยครับ
สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
ไป ไป
จังสั้น
อะไรของมึง
จังสั้นเป็นจังซี่จังซี่โอ้โหยิงติดคลิปอีกอันติกู
นี่ผมเดินมาตายฟรีใช่ไหมเนี่ย
ว่าไงเนี่ย
เอ้ย
ว่าไงเนี่ย
โอ้
เอาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาดิ โอ้ยมั่วมากจังหวะนี้
เร็วๆจังหวะนี้
เอ้ยมั่วมากครับมั่วมากตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าใครยืนอยู่ที่ไหนครับเพราะอะไรก็มั่ว
มั่วมากมั่วมาก
เอาดิเอาดิ
จัดมัน
เอาละครับหย่อนมีอันติ
เฮ้ย
แป๊บนึงเลิกกันจะหมดเลิกกันจะหมด
เปล่าถ้าหย่อนไม่มีอันติเอ้ยนั่นแหละเอ้ยหย่อนเดินออกจากวง
ฉันออกจากวัวได้แล้ว
โอเคโอเคออกวงได้แล้ว
เฮ้ยไปเอ็น
สุดยอด
ปอมกันป้อมหน่อย
เฮ้ยยิงไปไหนเนี่ยโอ้โห
โอ้โห กุ๊บมันรู้ว่ากุ๊บอยากฆ่าคลิปป่ากุ๊บระวังระวังเลย
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยไมโนทอร์มาข้างหลัง
สัตว์
โอ้โหไมโนโท
ได้แล้วได้แล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวมันไปช่วยกันเดี๋ยวมันไป
ได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ช่วย
เลือดเหลือเยอะเปล่า
เลือดกูเหลือเดียว
body block ไหม
แปลว่าอะไรวะ
body block
body block body block
คืออะไรวะ
body block อะไม่รู้จักเหรอ
พูดให้เพื่อนเข้าใจหน่อยกูไม่เข้าใจเฮีย
เอ้ยโอ้โหไม่แอบอยู่ในป่าระวัง
กลับไปตั้งหลักก่อนกลับไปตั้งหลัก
ไม่เอาอ่ะ จะไม่เอาอ่ะ
หืม
อยู่ในป่าก็ไม่เอา
มันสู้มันไม่ได้
แล้วมึงไม่เห็นกูเหรอ
เออเพิ่งมาเห็นตอนเนี้ยแหละ
โอ้
เมื่อกี้มองไม่เห็น
ขอโทษนะที่เป็นคนไม่สำคัญ
โอ้ยรู้ตัวโอ้ยกุ๊บเอ้ยกุ๊บถอยถอย
เอาเหรอ
เออแล้วรอกูด้วยรอกูด้วยเดี๋ยวกูไปช่วยบวก
เอ้ยรอปอเลย
เฮ้ยตันดิไม่ตันช่วยเหรอเนี่ย
เออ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 
มันต้องอย่างนี้ยิงหันสวนไปเลยหันสวนไปหันสวนไป
โอ้ยแม่ง
โอ้ย
โดนตาย
ยิงฟรีจังหวะนี้กูยิงฟรีอ่ะมา
อ้า
โอ้ยตาย
จังหวะนี้กูยิงฟรีมา ยิงฟรีมาก เนี่ยไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว
เขาเรียกว่ายิงลดราคาใช่ไหมครับ
ครับ
เฮ้ยไอพิษโอ้โหโอ้ยสานิต
ไอ้ พิษ ตอนนี้เราไม่เห็น
สานิต
อุ้ย
อุ้ย
ตายคู่
แลก
ตายคู่
ครับ
ไปฮะ
<laughs> เสี่ยงชีวิต
แต่ว่าบักพิษเราเนี่ยน่าจะรอด
พิษเราก็ตาย
เฮ้ยพิษเราแม่งโหดมากโอ้โหเดินหลบอย่างเดียวยังโหด
พิษเรานี่แม่งนักจุ๊
ยูมาสเตอร์ ไปแล้ว
เนี่ย
ตรงกลางนะครับ
ไอไวกิ้งนี่เมื่อกี้ก็จะตายแล้วทำไมมันไม่ตายวะ
เนี่ยไวกิ้งนิดเดียวเองเนี่ย
ไวกิ้งมันเป็นใครกันแน่ดีอะ
ไม่โดน
เกิดแล
เดี๋ยวเรากูเกิดก่อนไวกิ้งโดนกูแน่
้ว
ไวกิ้งมึงต้องมาเจอกู
ไป
ยาย
กระโดดสับแม่งเลยกระโดดสับแม่งเลย
ยาย
สัตว์
จัดมัน
อุ้ย ไอ้ยอน
หมุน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 
เหรอ
ไป
หมุน
ต่อโอ้
บุกบุกเลย
โอ้ย
โห
โอ้ย
เออ
ตายถอยก่อน
เฮ้ย มันบิงว่ะมันบิงไป
โอ้ย ยอดตอนนี้หนีพ้นจากซ้ายแล้ววิ่งตามไปอยู่
เออโอ้ยมันแหลก
เอ้ยสุดยอด ไอ้วัว
ไอ้วัว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยงัว
โอ้
เฮ้ยจับมันดิเอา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 ดิ
เออ
สัตว์
เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
เหี้ยพิษ เหี้ยพิษ
เออ
เอ้ยพิษกลับมา พิษมันอยากคิดถึงบ้านเร็วๆ เอ้ยโอ้โหยิงโดนคลิป่ป่าคนธรรม
คิดถึงแม คือ
เออนั่นแหละไอ้สัตว์
เอสเอ้ยดันเลย
เร็วเร็ว
ดัน
ดัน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 
ล้มเอ้ยเอา
ดัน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 
สานิต เอาไปทำอะไรตอนเขาบอกไม่มาช่วยเหรอวะ
เร็วเร็วเร็ว let's go let's go let's go now
สานิต
โอ้
ไปสานิต
ย
เฮ้ยปอโดนป้อมยิงอ่ะ
เอาชิคกูยังจะโดนอีกเหรอวะ
ไปต่อ
โอเคสุดยอด ให้ป้อมกลางแตกไปเลยคิดว่าจะได้ใหญ่
ไอ้นี่กบยิงป้อมกลางเลย
มันเกิดแล้วดิ
เฮ้ยเฮีย ถอยมาก่อนตั้งหลักก่อน
ดีเฟน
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 ถอยเกิดมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เราต้องเอาป้อมคืนไว้ไม่งั้นเราก็แพ้
ใช่แล้ว
ด้านบนนะครับแต่มันไปการบนแล้วเราเอาล่างดีกว่าไหม
เฮ้ยเอาของไหมเอาของไหม
เฮ้ยมันได้อะไรอ่ะถ้าเอาอ่ะ
ได้ตังค์
มีแค่นี้
เอา
เอาของ
มีแค่นี้จริงเหรอ
เอาปะล่ะ
อันนี้มันไม่ใช่คลองกันดิเฮียคลองอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่เป็นไรเอาตังค์ดีกว่า
เอานี้ก่อนก็ได้ โอเค
ได้ตังค์
เฮ้ยนี่ไงป้อมด้านล่างเนี่ยไอ้พิษไปบวกแล้วเร็วๆเดิน
ฟัง
ดีดีดี
มา
สานิดแม่งฟาร์มอีกแล้ว
ซานิดแม่ง ซานิดมัน
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาได้เร็วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วเร็ว
ยิงแล้วยิงฟรีแล้ว
โอเค
เฮ้ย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 เร็ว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 
ตีอยู่
ตายหนึ่ง
ตัน
ถอยก่อนเฮียกูจะตายกูจะตาย
ตายสอง
สัตว์เฮียกูใส่ใครวะเนี่ยโอ้ตายเลยกู
อุ้ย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 
ตายสามตายสี่
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยอุ้ย
ปอนนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ย
ยิงมายิงมายิงมายิงตัวนึงตัวนึงยิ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 ง
อีกคนนึงเนี่ยปอนได้อยู่ปอนได้อยู่เชื่อพี่
มันอยู่ไหน
ยิง
โอ้โห
โอ้ย
เข้าไปในป่าดิวะต้องเข้าไปสู้ในป่ามันอยู่ในป่า
อ้าว
เหลือ1-1ฮะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวกันซะด้วย
ไม่เป็นไรถือว่าไอ้นี่ดู <laughs> ถือว่าเรายังพอสู้
ได้อยู่
สีสูสูสีครับสีสู
ได้ เรายังพอสู้ได้อยู่นะครับ
ครับ
ตรงกลางตรงกลางด้วย เหนื่อยเลย
ซานิดแม่งตาย แต่แม่ง assist 4ซานิดแม่งไม่ค่อยบวก
สานิดแม่งฟาร์มอย่างเดียวเฮีย
ตามฟาร์มอย่างเดียวซานิดอะ
เอาละฟาร์ม
กูแนะนำมันนะให้ไปเล่น Stardew Valley นะฮะมึงอยากฟาร์มมึงฟาร์มเต็มที่เลยนะฮะ
ครับผม ตามนั้นเลยนะ
ปลูกผักปลูกขี้อะไรเยอะแยะปลูกไปเถอะ
ปูเว้ย
มึงไม่ต้องมาเล่นเกม MOBA เอาตรงๆถ้าจะฟาร์มเว้ยต้องฟาร์มมีเหตุผลหน่อยไม่ใช่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไม่ทั้งเกมต่อให้เพื่อนมึงตายหมดนะเว้ยแล้วเหลือมึงคนเดียวอ่ะมึงจะสู้อะไรเขาได้กูถามหน่อยดิ
โอ้โหยิงไม่โดนเนี่ยคำสอนครับ เฮ้ย
คำสอนเอทูส
ว่าจังได
เอายังไงครับมารวมกันดิครับรวมกันดิครับมึงมัวแต่ฟาร์มนั่นแหละสารนี้ช่างแม่งเนี่ย
สานิดช่างแม่เฮ้ย เฮ้ยถอยก่อนได้ไหมถอยก่อนได้ไหมไม่พร้อม
ทำไมหรอ
ไม่พร้อมไม่พร้อมมันเยอะมันเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเอาดิไหนๆก็ไหนๆแล้วมา
เอ้ยกูแหลกกูแหลกแหลกชิบหายเลย
โอ้ยมันโดนยิง โตกลับ
โตกลับแกกำลัง
อุ้ย
เอาดิ
พิษเอ้ยไม่ใช่อ๋อพิษนั่นไงพิษจริงๆด้วย
หมุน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 
โอ้ซานิดแม่ง
เอาเว้ย ไอ้เฮียยิงติดคลิปว่ะ
เอ้ยซานิดแม่งรอดแต่คนเลือดน้อย
แหลกสัตว์ อันนี้มีเกิด
จัดมันจัดมันจัดมัน
ตบ นี่ลอยกับพี่
ตัวสุดท้ายละ
อีกทีเกิดอีกที
ครับลอยกับพี่ น่าสงสารน่าสงสารเอ้ยธนูกูไม่โคตรแรงอ่ะเมื่อกี้
ตาย ไป
เร็วเร็วเร็ว
เอ็ดแล้วเอ็ดแล้ว
เหลือคนหนึ่งไหมอ่ะ
เฮ้ย
เหลือคนหนึ่งเหลือไวกิ้ง
ต่อปะล่ะ
ระวังไวกิ้งด้วย
เราจะไปกลัวดิ
มึงต่อไปก็
แล้วอีกคลิปเรากำลังมาแล้ว
เอาสิเอามาเอาสิ
ไอพิษใกล้เกิดนะ
คิด เดี๋ยวกูไปกันด้านล่างดีกว่ากูไปเอาล่างก่อน เผื่อตีล่างมึงระวังด้วยนะ
เฮ้ยแม่งกู อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ปันมึงเร็วเลยวิ่ง
เดี๋ยวไปกันบนก่อน
มึงกันป้อมมาเลยปันเผื่อวิ่งหลอยป้อมเนี่ย
โอเค
โอเค โอเคเลยเหรอบักตึก
อะไรว่าด่าตัวเองก็เป็น
ไปไปเร็ว
งงเหมือนกันนะ
มาเปล่า มันมาว่ะ มันมาว่ะ
ระวังเด้อ
ที่แบบนั้นมาในป่าในป่า
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวบันดันบนก่อนดันบนก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
แต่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 
กลางกลาง
เฮ้ย
เราไปลุมแม่งเลยเฮียเฮ้ยมันวับหนีไปละ เฮ้ยไม่ได้ warp ดีว่ะ
เอ้ยแม่งแอบป่า เดี๋ยวไปช่วย
จะไปไหน
กำลังเดินไป
โอ้โหกูตีไม่โดนสักที
ถอย ตานี้มันเอาว่ะตอนนี้มันเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
มันจะได้จริงๆเหรอ
เยอะเยอะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ฉันไปละ
อุ้ยกูไม่น่าเข้าเลยเฮีย
ถอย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 ไม่ได้ไม่ได้ปอนถอย
โอ้ เอ้ยโอ้โห
ตายเลยครับ
โอ้โห
ไอ้ซานิก
การไว้กรุ๊ปการไว้เลยมึงการไว้เลยไม่งั้นโดนแน่
ตายกันหมด กูจะกันยังไงมันมาห้า
การไม่เหยเฮีย
ยิงต่อไปก็ยิง
มึงปล่อยแพ้แน่นอน ถ้ามึงตายถ้าแพ้ก็กันไม่เหยเฮียหน่าแพ้อะไรเฮีย
มา
กันไม่กันไม่ก็แพ้อยู่ดีอะ
เออกันไม่กันก็แพ้
เวลาแค้นมันเป็นอย่างนี้ทุกที มันเป็นอย่างนี้ทุกที แพ้
แพ้นะครับ
<laughs> ทั้งที่เวลากูไม่แค้นแล้วมันไม่เคยแพ้เลย
แพ้ครับ จะเป็นความโกงอยากดูเกมหมูมากกว่า
นะครับแต่เราก็สู้สุดฝีมือแล้วนะครับผม
ตามนั้นเลยนะ
ครับ เดี๋ยวจำชื่อฟานิสไปก่อน
มา
PSP
ยังไงก็ part นี้นะครับเราก็รับความพ่ายแพ้มานะครับผมยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับก็ยังไงก็ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีด้วยทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ